งวดนี้ก็สิมักตัวใดบัดทีนี้งวดนี้ก็สิมักตัวใดแม่ยงเอ้ย
46
พร้อมหรือยัง
งวดนี้แม่ยงบอกว่า
เตรียมพร้อมนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ยงนะครับ
ได้เลขอะไรเนาะ
มารอลุ้นน้ำกันเด้อว่าเนี่ยปีหน้าจะมาบอกตัวใดนะครับ
ปีหน้าสิมาบอกอีกบ่
แม่ยงสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ยง
สวัสดีครับ
แม่ยง46
สวัสดีครับ แม่ยง
ตรงๆนะครับ
46ตบมือแล้ว46ตัวเดียว
ยิ้มเป็นความสุขข้างนอก
ความสุขนี่ตั้งแต่
ได้หลายเนาะ
ได้หลายเนาะ
ได้หลายอยู่ได้หลายเติบ
เอามาโชว์
ถึงบ่ถือกับมาหัวจังซี่
อารมณ์ดีตลอด
อารมณ์ดีตลอด
มีความสุขเถอะเด้อแม่ยง
เออ
แห่งถือเลข46นี่
46อีก FC มาหาอีก FC มาจากร้อยเอ็ดมาหาเราอ่ะ
เพิ่นเขียนมานั่นเขียนสามโตบ่สองโต
สอง
สอง
สองเนาะ
เขียนแค่46 64นั่นแหละ
ถืออีเลยแหละ
เต็มเต็มๆเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
46เต็มเต็มตรงตรง
พี่น้องมาหอดมาถึงแล้ว
วันนี้แม่ได้ยังวันนี้แม่พันละบ่แม่พันละบ่นั่นอิหยังนั่นครับ
เฮ็ด
บ่
โอ้เราไปเก็บเห็ดหัวตะมา
มาแล้วบ่เที่ยวหนึงนี่
มาเมื่อเช้ารอบนึงแล้ว
ก็รอบนึง
หาหลายรอบบ่เห็นคนจะไปใส่ไม่ไปเก็บเห็ด
ตามหาอยู่นี่
บ่ได้อยู่จักมื้อตื่นขึ้นได้ไปกับตา
ขึ้นไป
ขยันเนาะ
ตามหาตัวมิใช่ง่ายนะคะ FC เจ๊ตังมานี่มาเช้ามาเย็นกว่าจะได้เนาะ
ตั้งแต่ก็ไปนามาก็หาโมง6โมงยังมา
ผู้เธอผีนอนหน้าบอกได้แตะกอนตรงๆเนาะแต่ว่างวดเมื่อกี้นี่เป็นเลขชอบมัน
เราบอกแล้ววางหันนักบ่ได้เอา
แน่
งวดมันออกอัน50นั่นเด้
โอ้ค่ะบัดนี้งวดเมื่อกี้นี่เลขชอบ46เนาะแม่
จ้า
อืม
เด็กมักต้องกับตัวเนาะ
เจ้าถือหลายเนาะ
ฮะ
เจ้าถือหลายบ่
หึ
นั่นนะว่าบ่ถือจักบาท
แอดมินบริสื่อเพราะว่า
แอดมินหาเลขซื้อ
ทายให้ FC เบิ่ง
หาไปแบ่งปัน FC ค่ะแม่เสริมมาค่ะ
อันเขาว่าเขาเห็นในอันเนี้ย
ค่ะ
อันลาวิโรเอ็ดเราเลยเอามาให้เว้ยถามมาเรื่อยๆสิแม่นก็จนมาหอดเรื่องเจ้า
เขาเห็นอยู่ในคลิปบ่
โอ้เรามาตามหาเลยบ่แม่
เราว่าอันเขาเห็นเนี่ยนั่นเราถือเลข
อ๋อ
เราก็เลยมาให้500
ค่ะ
เพิ่นว่าสิมา
ดีใจน้ำ
วันนั้นจังสิมาอีกเด้อเราว่า
เพิ่นได้ตัวใดน้ำแม่ครับ
เพิ่นก็ได้46นำ
โอ้ตัวเดียว
จ้า
แม่แห้งๆนะครับ เสียงดังฝน
แล้วก็สิ
บอกแม่บอกไพ่แถงงวดนี้
โอ้ยมันบ่คอยแต่ซ้ำนี่คือเก่า
เออ
เราถือหลายเราเลยบอกว่าดัง
แม่กับมันเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ
คือแบบกอยแถวนี้คือ
เอ้ยมันบ่คอย คอยจังได้อีกหั่น
ว่า
งวดนี้พันหรือยัง ผันแล้วบ่
พันแหละ
ผันแต่ไหน
พันแล้ว
ผันอะไรน้อยหน่อย
แม่บอกว่าฝันแล้วแม่บอกว่าฝันแล้วเรื่องงวดนี้
หากรบ่
งวดว่างหันบ่ได้พัน
ผัน
ครับ
แม่บ่ได้พัน
พันแล้วเจ้ามันสิเขาบ่เขาเรื่องวันนี้
เออ
เอ้าเขาคือเก่านั่นล่ะ
ข่อยว่า 37ข่อยว่า
ผันที่ไหนครับ
พันนั่นเลย37
เอาของผันให้ฟังแหน่
พันเพิ่นว่าเจ้าถือเลขอยู่บ่วางหันเพิ่นว่า
อืม
ถือข่อยว่า
จ้ะ
ถือตัวใดถือ46ข่อยว่า
อืม
บาดทีนี้มันสิออกตัวนี้เด้อเพิ่นว่ามันสิออกตัวใดอัน37น่ะมันจะอยู่ข้างล่างเราอ่ะ
อืม
โอ้บ่แม่
มันสิอยู่ข้างล่างพร้อม
ข้างล่าง
อหย่างก่อนแม่ย้ำจักหน่อยแม่
อันพันเพิ่นมาถามว่าเจ้าถือเลขบ่วางหันเพิ่นว่าถือข่อยว่า เจ้าถือตัวใดถือ46ข่อยว่า
อืม
บาดนี้มันสิ3อัน37มันจะอยู่ข้างล่างเราอ่ะ
อืม
เอาลงเมื่อบาด
ค่ะ
เลยบ่ได้เลขบนเลยแต่เลขล่าง
เพิ่นบอกโซ่เดียวบ่
แม่ยงเม็ดเดียวเด้นี่อาญา
เม็ดเดียวอีกแล้ว
เม็ดเดียวอีกแล้ว
เรียกเลย
ไม่ต้องถามอีก
แม่ผู้ใดมาบอกยาเขาบอก
งาเรายังบ่ทันมาต้นกล้วยเขาก็จะใหญ่ต้นกล้วยของเราอยู่น่ะมันลมแล้วเดียว
ครับ
มันลมมันก้นแล้วเพิ่นเอาเงินหมายแถวอัน200อ่ะเพิ่นว่าเอาเงินเพิ่นว่าย่าบ่ได้อยู่ได้ย่าจะเขาไปเขาพรรษาเพิ่นว่า
อืม
ต้นกล้วยก็เลยก้นเพิ่นว่า
โอ้บ่ค่ะ
200นี่จับไว้แน่นๆผมมาซื้อ200
อืม
เดี๋ยวมันออก20
โอ้บ่ค่ะ
จ้า
ผู้นี้บ่ค่ะที่มาบอกมาถามมื้อคืนมาเขาฝัน
คือเก่าคือเก่าเราคือเก่าเราบ่ได้หนีจากข่อยเลย
โอ้จ้ะ
เอาจดจดพี่น้องเฝ้ากันจด
เพิ่นบอกตัวใด
เร็ว
มาบอก
เพิ่นถามว่าเจ้าถือเลขบ่วางหันถือข่อยว่า
ครับ
ถือตัวใดเพิ่นถามข่อยว่าถืออัน46ข่อยว่า
ค่ะ
บาทีนสิ37มันอยู่ข้างล่างเราว่าจัง
โอ้
งวดนี้
อยู่ข้างล่างพร้อม37ตัวเดียวเลย
37ตัวเดียวเนี่ย
โอ้
37เลขล่าง
กับเลขมักข่อยนั่น16เด้อ
นั่น
โอ้เลขมาแม่นะ
มีเลขมากพร้อม
งวดว่าหันก็ถือเลขมัก
16
16
งวดนี้เลขพัน37เลขมักนั่น16เอาพี่น้องไปจับเอาน้ำเด้อ
สิเขาบอกเขาเลยว่ากันแต่เก่านั้น
ครับ
เราสิให้เราสิบ้าบ้าแล้วจังสิมาให้อีกเทื่อนึง
อืม
แต่เก่าบ่แม่
จ้า
แต่ตัวนี้เราก็มาเขาตองวดเลยบ่ค่ะแล้วมาเขาฝันต่อเลยบ่
ถือเลขย่ำแรงกับพันเลยอ่ะ
โอ้บ่ค่ะแม่
จ้าก็เลยจุดไปเลย
ฝันต่อเลยเนาะ
พันต่อเลย
ค่ะ
FC เบิ่งไว้เด้อครับเด้อแม่ยง
ต่องวดเลย
เลข
งวดนี้ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าสิบ่แม่
เพิ่นถาม
อ๋อ
เพิ่นถามว่าถือเลขบ่วางหันถือไปว่าถือตัวใดเพิ่นถามว่าเพิ่นเลยว่าถือกัน46
อืม อืม
บาทีนี้นั่น37มันอยู่ข้างล่างเราอ่ะเขาก็เลยหกเมื่อเลยบาด
โอ้โหมาเลย
บอกตัวเดียวเลย
เราบอก
ตัวเดียว
คันเราเรียนนี่นั่นเราบ่ได้บอก
แล้วบอกบ่ลำมีลำไรเนาะบอกปึ๊บไปอาลาด
อยู่ไหนแม่อยู่นะ
บอกง่ายเป็นบูบมาเลยบ่แม่เป็นความ
ผีนามาบอก
คนเขาเราเก่าผมเก่าผมเลยใส่เสือมากระเลงเลยใส่เสือเงินอยู่ในนี้ไหมเงินตาเก่าตาแกน่ะเราจะเก่าผมเป็นสูงๆดอก
อืม
มวยผม
จ้า
เนาะ
โอ้แสดงว่าคนเก่าคนแก่ได้หนิมาบอกเนาะคน
เราบ่บอกซื้อเขาได้
ครับ
เราถามแต่ซื้อผู้นี้นั่นเรารู้จัก
เอา
แต่ว่าซื้อผู้นี้บ่รู้จัก
จ้ะ
อืม
โอ้บอก
โดนไปโดนมาเจ้าคือบ่ถามเราว่าตอนทะเบียนรถถือทะเบียนรถไหม
เอาตอนนั้นเขาทะเบียนรถมาแม่เนาะ
แต่ว่าได้ผู้มาทายทำน่ะทะเบียนตกออกแล้วเลขอยู่หันเด้อเราอ่ะ
โอ้บอกแม่
อืม
มันเลยออกเลย
มันเลยออก21บาท
งวดนั้นเนาะ
ขนาดนั้นเลยบอกแม่
จ้ะ
ใจดี
เรามาซื้อสาม
นั่งตั้งมากก็เลยถามว่าผัวเจ้าอยู่บ้านได้ข่อยว่า
อ่ะเลขตัวนี้เนาะแม่เนาะ
ขออีกสักรอบได้แม่เอ้าส่งท้ายแล้ว
เลขความฝัน
ยังบ่แม่นแม่บอกว่าแม่ได้ยังขอว่าไง
37
46แม่
โอ้โอ้อัน
ของความผัน
อันนั้นเพิ่นถามว่าพี่ถามมันน่ะ
ครับ
พี่ถามว่าถึกเลขบ่วางหันถึก
ครับ
อืม
ถึกตัวใดข่อยเลยตอบเพิ่นว่า46
อืม
เพิ่นก็เลยชวนขึ้นบาทนี้ว่าเลยบาททีนี้มันสิออก37ขางล่างเพิ่นว่า
ล่าง37
บอกว่าทางล่าง
ขางล่างเด้
37ข้างล่าง
อัน16นั่นเลยข่อยมักเด้ออัน
เลขที่แม่ชอบคือเลขอะไรนะ
16
เลขที่แม่ชอบคือ16
จ้าจ้า
แม่นของแม่
จดให้แล้ว
เออนี่แหละ
นี่แหละของมากแล้วแม่ยิ้มแล้วบัดนี้เนาะมาแต่ห้อยยิ้มนี่แหละ
ต่ำๆกับต่ำๆเป็นน้อยบางหนาครับ
แม่ร้องอีกแม่
เอาทั้งพี่ก่อนเด้อแม่เด้อทั้งพี่ก่อน
เห็นรอยยิ้มนะ
เห็นรอยยิ้ม
เอาแม่ทั้งพี่เด้อทั้งพี่ก่อนเออเอาเราค่อยๆอวยไปครับ
ตัวเลขมีแค่นี้นะครับ ตัวเลขมีแค่นี้นะครับ
แม่ร้องอีกนะครับ
นะครับงวดที่แล้ว
ก็เลยร้องอีกแม่
46
เอาไว้ใต้ค้าง
อีกจักหน่อยครับอีกจักหน่อย
เออ
เอาได้แล้วละบาท
ให้ FC เห็นหน้าแน่
ที่เห็นหน้าไหมเนาะ
โอ้ยอยากเห็นจ้ะ
เดี๋ยวไก่จะมาหอดเจ้าครับ
นะขอบคุณคุณแม่ยงนะครับส่วนตัวเลขก็คือ37 16 37 16
เลขผีนาบอกนะครับ
ใจนิยมมัก16
แม่ยงชอบส่วนตัวนะครับ
เลขของฟันคือ37นั่นแหละเนาะงานี่แหละแม่ยงยีนา
นะครับก็ตัวเลขก็ประมาณตามนี้เนาะนะครับใครที่เข้ามาแล้ว
พิมพ์นะครับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ด้วย3716เลขแม่ยงนะครับผีนามาบอกนะครับ พิมพ์ติดตามไว้ด้วยนะครับผมติดตามไว้ด้วยนะครับ